สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ เจนก็อยากจะมาแนะนำสินค้าตัวหนึ่งให้ฟังกัน มันคืออะไร เบิร์ดหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ มันคือลำโพงค่ะ ลำโพงตัวนี้นะคะ มีชื่อเรียกว่าลำโพงบลูทูธกันน้ำ Sound Splash นะคะ อีกครั้งนะคะ ลำโพงบลูทูธกันน้ำ Sound Splash ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่าลำโพงตัวนี้มีอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะ นี่ค่ะหน้าตาของลำโพง ก็จะมีหลายสีด้วยกันนะคะ มีสีฟ้า มีสีเขียว สีดำ สีเหลืองนะคะ เอ่อ และนี่นะคะก็คือหน้าตาของลำโพงค่ะ ค่ะ แล้วก็ด้านด้านใต้ของลำโพงนะคะ จะมีตัวจุ๊บสุญญากาศค่ะ สามารถเอาไปแปะตามกำแพง ตามกระจก หรือว่ากระจกรถก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครบางคนที่หน้าผากกว้างๆก็สามารถแปะหน้าผากได้นะคะ ล้อเล่นค่ะ ล้อเล่น ค่ะ แล้วก็มาดูกล่องข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีสายชาร์จแบตสำหรับลำโพงนะคะ ถ้าลำโพงเกิดเปิดไม่ติดขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถเอาสายเนี่ยเสียบไปกับด้านข้างของตัวลำโพงนะคะ จะมีพลาสติกปิดอยู่นี่นะคะ แล้วก็หัวสายเนี่ยจะเป็นสายหัวสาย ยู เอส บี ก็สามารถเชื่อมกับ พี ซี หรือว่าใครมีหัวที่แบบต่อกับ ยู เอส บี อะก็สามารถชาร์จได้นะคะ ก็จะมีคู่มือการใช้แนะนำไว้ด้วยอยู่ในนี้ภายในกล่องเลยอ่ะส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นกระเป๋าค่ะ กระเป๋าที่เก็บลำโพงนะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถพกพาได้นะคะ พกพาไปไหนได้แล้วก็เป็นการเซฟตัวลำโพงด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการใช้ลำโพงนะคะ ก็ง่ายมากๆเลย แค่เริ่มต้นเปิดเครื่องก่อน เปิดลำโพง กดค้างไว้หกวินะคะ ค่ะ ก็จะมีเสียงเตือนขึ้นกับลำโพงนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาเอาโทรศัพท์เราเนี่ยนะคะบลูทูธกับลำโพง สแกนนะคะ ก็จะพบคำว่า บี ที เอส ศูนย์หก เมื่อ Connect แล้วลำโพงก็จะไม่มีเสียงเตือนอีกครั้งค่ะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเปิดเพลงได้ตามใจชอบเลยค่ะ อยากฟังเพลงอะไรก็เปิด นี่ เสียงเป็นไง โอ้โห นึกว่าอยู่แถวทองหล่อ
When I walk on by, girls be looking like damn he fly.
ดังมากเลยนะ คะ ปิดก่อนปิดก่อน
I pimp to the beat.
อ่า โอเค เมื่อกี้ทดสอบเสียงให้ฟังแล้วนะ แล้วมาดูกันว่าวิธีการใช้แต่ละปุ่มเนี่ยใช้งานยังไงบ้าง กดปุ่มนี้ค้างนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มระดับเสียง แล้วถ้าเกิดกดปุ่มนี้ค้างก็จะเป็นการลดระดับเสียงนะคะ ส่วนตรงปุ่มตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นเอ่อปุ่มกดเล่นเพลงแล้วก็หยุดเพลงค่ะ แล้วลำโพงตัวนี้นะคะ ก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือสามารถใช้แทนโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะ โดยการถ้าสมมติว่าเราอะเปิดเพลงอยู่ แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์เข้าเนี่ย อ่ะ สมมติเปิดเพลงก่อน
On the street and my new freak, yeah. This is how I roll. Animal print pants out control.
อ่า อ่าเนี่ย สมมุติว่าเราฟังเพลงอยู่นะ แล้วมีเสียงโทรศัพท์เข้ามาในโทรศัพท์เรา มีเสียงเรียกเข้าเข้ามา เสียงเพลงก็จะหยุดไป เดี๋ยวคอยดูนะ อืม นี่เสียงเพลงหยุดไปปุ๊บ เราเนี่ยสายอ่ะก็จะมาขึ้นกับลำโพงด้วย เราก็กดรับเลย นี่กดปุ่มกดกดรับปุ่มนี้นะ สวัสดีค่ะ <laughs> ทดสอบเทสเสียงหน่อย ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ชัดนะ
ได้ยินครับ
โอเคค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กดปุ่มวางปุ่มนี้เลย นี่ อ่า อ่า พอกดเพลง พอกดวางสายแล้วนะ เสียงเพลงก็จะดังต่อ
Fly.
อ่ะปิดก่อน แล้วลำโพงตัวนี้นะคะ ก็ยังสามารถโทรกลับเข้าเบอร์ล่าสุดในโทรศัพท์ของเราได้ด้วยนะคะ เพียงแค่กดปุ่มนี้นะคะสองที ก็สามารถโทรกลับเข้าไปเบอร์ที่ล่าสุดที่เราโทรได้ค่ะ ค่ะใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับลำโพงตัวนี้แนะนำเลยถ้าเพื่อนๆคนไหนอ่ะที่ชอบอาบน้ำไปฟังเพลงไปนะ เอาลำโพงตัวเนี้ยเข้าไปแปะเลยที่กำแพง ไม่ต้องเอาโทรศัพท์เข้าไปเพราะว่าลำโพงตัวนี้นะ มีระยะการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยสิบเมตรเออเพื่อนๆก็ไม่ต้องเอาโทรศัพท์เข้าไปให้เปียกน้ำนะเอาลำโพงไปแปะได้เลยเพราะลำโพงตัวนี้กันน้ำอยู่แล้ว เดี๋ยวเราลงไปทดสอบกันเลยค่ะว่ามันกันน้ำได้จริงๆหรือเปล่านะคะนี่เราล้างรถไปแล้วก็สามารถฟังเพลงไปได้ด้วยนะ ลำโพงไม่เป็นไรเลย